เอายังแท้
เอาแรงตตกใจ
เอาไปยัง
เอาเจ้าของบ่ทันได้กดเนาะ
เอาเขาก็ต้องกดเลยมันยังไง
โอ้
ถือว่าโชว์
ว่าสิกดออกจากเซเว่นมาใหม่ใหม่ลืม บอกพ่อกดอย่างดี กดไม่พอ
เอาไม่ได้บอกนะ
<laughs> บ่
อืมอย่าบอกพ่อพ่อกดเองพ่อเลยเมียถามมันเป็นอย่างรู้สึกเป็นอย่างของพ่ออ๋อเป็นใส่ค่ายางมาเลยล่ะโซเลกันเรื่องยาง
บ่ตอนออกมานี่นะโซเลเรื่องหยังน่ะก่อนพ่อเข้าพู้น
บ่ได้ยินนะพ่อบ่ได้ยินนะ พ่อพ่อก็กดตัวใดจะเพชรจะเรียกพ่อก็กดเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีแต่แม่นะหรือผู้เดียวนะ ถือหันละ อัตโนมัติอยู่ดอกที
เฮ็ดหยังก็บ่ลงตัวจักเทื่อติ
มันค่าลืม
แม่เห็น อั่น เสาเรือนแบบแปะๆหั้นก็งามเนาะ
เล็กอะนะ
อั่น บ่ อั่น ก็เอาเหล็กเฮ็ดหั้นล่ะ เฮ็ดโครงมันน่ะ แล้วเอายิปซัมมันตีแล้วก็เอา อั่น
เออก็เข้าความหมายพอถามพ่อเสาเล็กคันบ่เนาะ
อือ
เสาเล็กคันนะขนาดความหมายพ่อถามว่าเสาเล็กคันบ่
มัน เขาเอาปูนแอ้มอีกเทื่อหนึ่ง คันปูกระเบื้อง
เอาปูนครอบเอาปูนก่ออ้อม
บ่ เอา เอายิปซัมตีปิดแล้วก็เอา อั่น กระเบื้องไปแอ้มอีกเทื่อหนึ่ง ไปปูอีกเทื่อหนึ่งนะ เสามันน่ะ
อืม
เสาแปะแปะน่ะ
อืมเอาติดกระเบื้องมาฮะ
เออ
เออครับ
แต่ว่ากระเบื้องของเขา อั่น แบบยาวยาวส่ำฝ่ามือหั้นนะ
เป็นเป็นเอาพื้นผ้า
เออ
เมื่อนี้
แม่ละว่ามันงามหั้นดอกเสากะแปะหั้นดอก
น้ำมันแล้ว
คันสิเฮ็ดให้มันงามน่ะติ
เออเสาเฮียนแม่ได้มาแล้วเนี่ย
บ่ได้
เสาที่
บ่ได้ปานนั้นดอกอือ
เสาที่มันปล่อยลงบ่มีหยังแอมเอาเฮ็ดไว้
งบมันติมันสิบ่พอ
เอาเสาในเฮียนนั่นแหมสิว่างจักเสาก็สิว่างเสาเดียวหั่นวะแม่ว่าบ่
อืม
เสาเดียวเฮ็ดเสาเดียวหั่นวะเสาสุดนั้นบ่เฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดเสาเดียวอยู่กลาง
สิแพงบ่ฮึ
บ่แพงดอกกระเบื้องกล่องบ่กี่บาท
ย้านมันแพงทั้งเหล็กทั้งหยังพร้อมแล้วเนาะ
เล็กๆน้อยๆลงทุนจากพันกว่าบาทก็แล้วอยู่มั้ง
พอพอแต่ได้ยิงยิปซัมติ
อืมติดยิปซัมใส่ยิงยิปซัมแล้วก็ติดกาวกาวแป๊บๆแป๊บก็แล้วแล้วใส่ชิวให้ยามคนก็มักสมัครมักนั่งพิงกับคนเนาะเสาหั่นเนาะ
อืม อืม คันเราบ่ใส่คิวสแตนเลสมันก็บ่คักเดะเนาะ
อ่า
แม่สิเอาคิ้วสแตนเลสใส่
ชิวสแตนเลสก็มีเยอะแยะ ชิวสแตนเลสชิวอลูมิเนียมมันนี่มีหมดละ
อืม
ที่เขาใส่บ้านลูกชิวอลูมิเนียม งามมันที่มันมือนั่นก็เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมอง
เลื่อมม่องๆหั้นแหล้ว
ใส่ก็ดี ติดฮอดฟ้าคักแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮ็ดไปแต่สิงามเฮ็ดใส่ใส่ก็งามหั้นล่ะ
ยังแม่ก็รู้ว่า งานเยอะ
ย่างไปจับเบิ่งโอ้ใส่หยังก่อนนะก็ใส่
ยาก ยากนำงบนี่แหล้ว คันหาเงินได้คล่องตัวน่ะบ่ว่าเดะเดี๋ยวนี้
งบปานใด งบก็
เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจนเจ้าของถูกใจพู้นแหล้ว งบ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยสิบ่เหมือนงบเทื่อก็เฮ็ดไปนะงบของเฮ็ดตั้งไว้เนาะ
อั่น ตั้งไว้ส่ำนี้ย้านมันฮอดแล้วบ่พอพู้นเดะแม่ว่านะ
เฮ็ดก่อนแหละเฮ็ดพวกงานพวกนี้มันงานเก็บทีหลังเนาะ
จั่งว่าหั้นล่ะ เว้าพื้นคันมันเหลือพอได้เฮ็ดไคอยู่
เฮ็ดงานใหญ่ก่อน
หลักหลักมัน อั่น พอเรียบร้อยเบิดแล้วแม่บ่ว่าเดะเดี๋ยวนี้
กระจกเด้อกระจก
สิบ่ได้เฮ็ดแหนมขายเขาก่อนบ่จั่งสิได้ <laughs> เฮ็ดแหนมไปหาขายเขาก่อนแล้ว
หลักใหญ่ๆมันอยู่ได้ก่อนเราค่อยเฮ็ด คันบ่พอก็เฮ็ดของขายก็ซื้อไปเรื่อยมันตกแต่งเลย
เท่านั้นแหล้ว
บ่ยากเลย สบาย เห็นแล้วบ่ยากแต่พอเลย เห็นแล้วก็สบายแล้ว คือหยังแล้ว ลูกก็ ไปบ่ยากคิดฮอดก็สิมาเอา คิดฮอดนั่งเครื่องบินมาบ่ไปขี่รถดอกเมื่อย เนาะ บ่ใส่รถนำเขาไปดอก <laughs> อยากไปไสมาไสก็ได้ ใส่รถอีหล่าเนาะ ใส่คันนี้ล่ะบ่ค่อยใส่ดอก
ล้างดีดีก็เอาไปเก็บไว้ล่ะ ดูดฝุ่นดูดหยังแล้วก็ไปเก็บไว้เรือนเขาล่ะ
อืมนั่นล่ะ มาแต่พุ่นเราสิดูดฝุ่นหยังไว้ก่อนเนาะ
เพิ่นมานี่ล่ะสิได้พาเพิ่นไป
จังว่าว่าสิล้างแล้วดูดฝุ่นไว้
เออ
ไปธุระนี่เดียวเลย
ได้เอาไปเก็บไว้เรือนเขา
เออดูดฝุ่นแล้วก็มาเก็บไปแล้วก็เอารถใหญ่ออกมาสวบไปว่าถ้าใส่เนาะ
อืม
อันนี้เก็บไปไปทาไปบ้านเลย วันที่แปดมันหยุดนะเอาไปเลย เก่าแล้วนะ ไปแล้ว
อืม
ถึงบ้านแล้วนะครับเด้อถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว เอาเขาไปจากที่ไปเซเว่นนี่มันแปดนาทีเลยเนาะแปดนาทีเก้านาทีเนาะ
อืม
บ่ไกลเด้อเด้
แต่ว่าแม่ลืมกดมันเลยบ่ฮอดไป
ได้ใช่ไหม
เฮาก็ได้หกหนึ่ง
อ๋อคือถือยากอีกอันนี้อะไรอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
ถือเก็บกี่มาบ่ ตึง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  ตอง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 
อืมอืม
ลงใส่ลงนี่บ่
เออลงหันน้ำเนี่ย
ฮอดบ้านแล้วไปเซเว่นคราวเดียว ใช้เวลาเดินทางจากเรือนไปเซเว่นแปดนาที แม่ย่างก่อนแม่ย่างก่อน ฝนก็ตกแดดก็ฮ้อง อุ้ย ฝนก็ตก กบเขียดก็ฮ้อง เอ้ยพากันดีใจอีหยังน้อ พวกเลิงทั้งหลาย พากันดีใจอีหยัง เอ้ยเอ้ยเฮ็ดหน้าตื่นตาตื่นเอ้ยโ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 อ้ยหน้าตื่นตาตื่นเฮ้ย บ่มีเวียกมีงานหยัง เอ้ยเอ้ย เวียกงานการบ่สร้าง เอ้ยเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามดอนแฟมิลี่ให้ในเด้อค่ะเด้อ รอชมคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ดอนแฟมิลี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามดอนแฟมิลี่เด้อค่ะเด้อ